ต่อไปเรามาดูเรื่องของเสียงใสกับเสียงขุ่นนะคะ ในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยนอกจากเสียงใสๆปกติที่เราเคยเรียนไปแล้ว สี่สิบหก ตัว สี่สิบหก เสียง มันยังมีในส่วนของเสียงขุ่นด้วยนะคะ ทำไมต้องมีเสียงขุ่นด้วยล่ะ เพราะว่าเขาจะได้เพิ่มคำศัพท์ให้ได้มากขึ้นไงคะ คือ สี่สิบหก ตัวลำพังเนี่ยมันจะแบบผสมคำได้ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่พอมีเสียงขุ่นเข้ามาเพิ่มเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้มีคำศัพท์ที่หลากหลายขึ้น ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเสียงใสกับเสียงขุ่นเนี่ยมันจะต่างกันยังไงนะ แค่เสียงใสกับเสียงขุ่นก็ต่างความหมายกันแล้วนะคะ ลองดูสำหรับคำศัพท์ที่อยู่ในหน้าจอนี้นะคะ ตัวแรก คะ คะ ตัวนี้นะ คะ ที่แปลว่ายุงก็ได้อะแปลว่ายุงเนาะ คะ กับ กะ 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 อ่า นี่ตัวนี้เป็นคำช่วยได้ด้วยนะคะ คะ กับ กะ คะ กะ เห็นความแตกต่างไหมคะมีความแบบขุ่นๆขึ้นมาไหมเออจากคะคะออกไปแบบใสๆเนาะคะคะคะแบบนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นกะ กะ กะ อ่า นี่ก็คือความหมายแตกต่าง อาจจะยังไม่เห็นภาพลองมาดูคำต่อไป คาคิ คาคิ กับ คากิ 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 นะจากคาคิเป็นคากิมันก็จะเป็นคนละความหมายกันเลยนะคะ ระหว่างลูกพลับกับกุญแจใช่ไหมต่อไป คิง คิง คิอืคิง กับ กิง กิง กิอืกิง นะคะ จากทองกลายเป็นเงินได้เลยนะ เงินที่เป็นโลหะนะคะ คิง กับ กิง นะคะ นี่คือเสียงใสกับเสียงขุ่นนะ ต่อไป ฟุคุ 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 กับ ฟุกุ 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 นะคุกับกุนะคะ เดี๋ยวเราไปดูละเอียดกันอีกที แต่ลองสังเกตดูก่อนว่ามันต่างกันนะ พยายามจับให้ได้ก่อนว่ามันต่างกัน คำนี้ค่ะใช้บ่อยด้วยนะ โคโค่ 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 กับ โกโก้ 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 อ่า อันนี้อาจจะมีแบบเสียงต่ำเสียงสูง โคโค่กับโกโก้ใช่ไหมจะฟังง่ายหน่อยนะ แต่ก็คือโคโค่ใสๆกับโกโก้เสียงขุ่นๆนะคะ ต่อไป โคมะ โคมะ กับ โกมะ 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 จากลูกข่างกลายเป็นเมล็ดงาได้ด้วย เออ ดูสิคะว่าแค่เสียงขุ่นเสียงใสเนี่ยก็มีความหมายที่แตกต่างกันแล้วนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่า สี่สิบหก ตัวนั้นนะจะมีเสียงขุ่นทั้งหมดเลยนะคะ เขาจะมีเสียงขุ่นเนี่ยอยู่แค่ไม่กี่แถวก็ประมาณแบบ สี่ห้า แถวเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นเสียงขุ่นได้ยังไงนะคะ แล้วมันมีสูตรอะไรในการที่ทำให้เราจะรู้ได้ว่าตัวเนี้ยพอมันเป็นเสียงขุ่นแล้วมันจะออกเสียงยังไงนะคะ เรามาดูกัน อันนี้จะเป็นวรรคคะ วักคะก็คือคาคิคุเกโกใช่ไหมคาคิคุเกโกที่เราเคยเรียนไปแล้วพอเป็นเสียงขุ่นนะคะจะเปลี่ยนเป็นเสียงกะ เป็นตัว G นะจากตัว K เห็นไหมคะจากตัว K เป็นตัว G นะจากคะตัว K เป็น G กะกะแบบนี้นะคะวิธีการก็คือให้เราเกร็งบริเวณนี้ขึ้นนิดนึงนะคะจากคะใสๆเนี่ยลมมันออกไปเลยแต่พอเป็นกะปุ๊บเนี่ยมันจะมีการเกร็งตรงอ่าแถวๆแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกึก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 ตรงนี้นะคะที่เราจะพูดแบบกอไก่กึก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 ลึกๆนะคะซึ่งเสียงเนี่ยจะไม่ได้ออกเป็นงองูหรือว่ากอไก่ชัดเจนอะไรขนาดนั้นมีหลายคนถามเข้ามาเยอะมากว่าไอตัวกะกิกึเกโกตรงเนี้ยมันงองูหรือกอไก่นะคะคือไม่ใช่ทั้งสองอันเลยนะคะซึ่งอันนี้แล้วแต่คนญี่ปุ่นด้วยบางคนเนี่ยบางคนและบางคำเนี่ยจะออกเป็นกอไก่ชัดเจนเป็นกะไปเลยหรือบางคนก็จะเป็นงองูชัดเจนไปเลยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะอยู่กึ่งกลางระหว่างงองูกับกอไก่นะคะก็คือมันจะเป็นกะกะกะแบบนี้เดี๋ยวเรามาสังเกตกันดูทีละตัวแล้วกันเนาะอ่าตัวแรกนะคะคะ คะจากคะเป็นกะ กะ กะลองพูดตามนะ กะตัวนี้นะคะ กะ จากคินะคิเป็น กิ กิ กิสังเกตว่ามันจะสั่นๆนิดนึงแล้วมันจะกิกิกิแบบเนี้ยจากคิคิคิเป็นกิกิกิ นะคะ ต่อไปจากคือ คือเป็น กึ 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 นะคะเคตัวนี้เคเคเป็นเก เก เก สุดท้าย โค โคเป็น โก โก เป็นโก โก นะคะเห็นไหมว่ามันจะมีความเกร็งๆแล้วก็เสียงดูแบบขุ่นๆดูแบบว่าดูสั่นๆนะคะจากคาคิคุเคโคเป็นกากิกุเกโกนะคะทีนี้ลองดูคำศัพท์กันดูนิดนึงนะคะคำศัพท์จะอยู่ตรงกลางนะมองเห็นไหมเอ่ย คำศัพท์ตรงนี้นะคะขยายให้นิดนึงแล้วกันเนาะพอเวลาเป็นเสียงขุ่นปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีตัวเต้นๆตรงนี้เห็นไหมคะตัวเต้นๆเห็นไหมตัวเต้นๆตรงนี้นะคะอ่านี่เห็นไหมเส้นแบบนี้นะคะขึ้นมาเป็นติ่งจุดๆสองอันนะเพื่อแสดงให้เห็นว่าเนี่ยคือออกเสียงขุ่นนะนะไม่ได้ออกเสียงใสนะคะตัวแรกนะคะลองอ่านดูสิคะอันนี้เป็นโรมาจินะอ่านง่ายด้วยนะ ไก โคกุ ไกโคกุไกโคกุแปลว่าต่างประเทศนะคะอย่างเช่นพวกเราเป็นไกโคกุจินไกโคกุจินนะคะไม่ใช่ไคโคกุจินนะคะเป็นไกโคกุจินไกโคกุจินนะคะเป็นชาวต่างประเทศนั่นเอง คากิ กุญแจนะคากิเห็นไหมถ้าเป็นคาคิก็จะเป็นลูกพลับเนาะถ้าเป็นคาคิจะเป็นลูกพลับต่อไปกุนจิน กุนจินนะทหารนะคะกุนจิน ต่อไปค่ะฮิเกะ ฮิเกะฮิเกะนะเกะนะคะ โกหัง อ่าโกหังอันนี้เจอบ่อยไม่ใช่โคหังแต่เป็นโกหัง นะคะโกหังนั่นเอง อ่าดูแถวต่อไปเลยนะคะวรรคต่อไปที่จะเป็นเสียงขุ่นก็คือวรรคซะ พอเป็นเสียงขุ่นจะเป็นซะนะคะจากตัว S เป็นตัว Z อ่าเคยฝึกออกเสียง zebra ตอนเด็กๆนะ zebra นะคะจะมีความสั่นๆใช่ไหมจาก S เป็น Z อย่างเงี้ยนะคะมันก็คือสั่นและที่คิดว่าเสียงสั่นเสียงขุ่นของตัว z เนี่ยน่าจะออกเสียงง่ายสุดแล้วนะหรือว่าหลายคนอาจจะแบบบ่นนิดนึงว่าโอ้โหวรรคนี้เนี่ยออกเสียงยากสุดเลยนะคะลองมาย้อนฟังกันก่อนว่าซาชิซุเซโซออกเสียงยังไงนะคะสำหรับเสียงใสๆของเขาเนาะทางด้านซ้ายนะคะทางด้านนู้นนะคะซะ ซะ ซะออกไปเลยใสๆเนาะซะ ชิ ชิชิ ซุซุซุ เซ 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 โซโซโซนะคะออกไปแบบใสๆเลยซาชิซุเซโซนะคะพยายามแบบดันให้ลมมันออกไปโปร่งๆทีนี้พอเป็นเสียงขุ่นปุ๊บนะคะมันมีตัวนี้ขึ้นมาเห็นไหมมีเต้นๆนะคะเวลาเขียนก็ก็จะเขียนแบบตึ้งเหมือนปกติเลยแล้วก็มีเต้นๆเพิ่มขึ้นมาเท่านั้นเองนะคะทีนี้มันเป็นยังไงจาก S เป็น Z ทำยังไงดีคะ ก็ทำให้มันสั่นขึ้นสิ ซะ ซะ นะคะตัวแรกซะ ตัวนี้อ่ะ จิ จินะสังเกตน่าจะเป็น เจ ไอ นะคะจิ นะจากชิเป็นจิ ต่อไป ซ ซ จากซึเป็นซ ซึซ ซึซ นะคะต่อไปเซกับเซ เซเซ แยกออกไหมคะเซกับเซ เซกับเซอ่าเป็น zebra เห็นไหมเซใสๆกับเซสั่นๆนะคะตัวสุดท้าย โซ โซ อ่าโซกับโซ โซ โดโซนะถ้าโดโซเนี่ยต้องเป็นตัวนี้นะคะโดโซต้องเป็นตัวนี้นะโซโดโซนะคะซาจิซุเซโซทุกอันต้องสั่นนะคะลองมาดูคำศัพท์กันดีกว่า ตัวแรกนะคะ ไฮซาระ ไฮซาระนะคะตรงนี้เนี่ยคือแต่เดิมเนี่ยซาระซาระเฉยๆซาระเนี่ยแปลว่า จานหรือถ้วยนะคะคือหาสาระได้ไหมหาสาระได้นะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้สามารถหาสาระได้คือสาระที่แปลว่าจานหรือถ้วยหรือจานอะไรอย่างเงี้ยภาชนะใส่นะคะไฮซาระแปลว่าที่เขี่ยบุหรี่นะเผื่อใครอยากได้เนาะแบบว่าเอ้ยดูบุหรี่แล้วก็หาที่เขี่ยบุหรี่ไม่เจอไฮซาระนะอย่าลืมสั่นตรงนี้ คาจิ คาจิ คาจินะคะต้องจิด้วยนะ ชิซึ ไม่ใช่หมาชิสุนะ อันนี้เป็นชิซึ ชิซึคือแผนที่นะ แผนที่นะ ต่อไปคาเซ ต้องสั่นด้วยอ่ะคาเซคาเซนะคะ ตรงนี้แปลว่าลมก็ได้ แปลว่าหวัดก็ได้นะคะเขาจะมีคันจิที่สามารถสังเกตได้ ค่อยว่ากันคาเซแปลว่าลมนะ หรือว่าโรคหวัดนะคะ ต่อไป คาโซคุ คาโซคุคาโซคุนะคาโซคุตรงนี้แปลว่าครอบครัวค่ะ ก็เป็นสำหรับเสียงสั่นที่อยู่ในคำศัพท์นะคะ ที่จะทำให้เราแบบสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้ชัดเจนขึ้นนั่นเอง โอเค ต่อไปเป็นแถวทะ แถวทะนะคะวรรคนี้เนี่ยหลายคนก็ถามว่าตอเต่าหรือทอทหาร เออตอเต่าหรือทอทหาร มันก็ไม่ใช่ทั้งสองอันแหละเธอ ไม่ใช่ตอเต่าและไม่ใช่ทอทหาร มันคือผสมกันนะถ้าถ้าเกิดว่ามีคำถามขึ้นมาว่า เฮ้ย อันนี้ตอเต่าหรือทอทหารงองูหรือนอนหนูหรือมอมา พยายามเอามันผสมเข้าไว้ค่ะ <laughs> มันก็จะกลายเป็นญี่ปุ่นเองหรือเปล่านะ เออ ทะ ทะ นะคะ ทะ วักทะจิซึเตโตทะจิซึเตโตนะคะ หลายคนบอกว่า โอ้ย ตัวเนี้ยอ่านยากมากเลย ตัวเนี้ยปกติก็อ่านยากอยู่แล้วนะคะ ยังต้องมาเจอตัวนี้ที่จะเป็นเสียงสั่นอีกนะ ค่อยๆดูไปทีละอันนะคะ มาทบทวนเสียงเดิมกันก่อน ทะ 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 ถ้าเป็นภาษาไทยตอเต่าเนี่ยจะไม่มีลมออกมาเลยถูกปะตอเต่าเราจะแบบเอาลิ้นกักลมไว้ ตอเต่า ทอทหารจะมีลมออกมา ทอทหาร แต่ว่าอันนี้ลองเอามาผสมกันสองอัน เป็นทะ ทะ ทะ คือจะทะก็ไม่ทะ จะตะก็ไม่ตะนะคะ ทะ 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 นะจะใกล้เคียงนะ ต่อไป จิ จิ ตัวนี้หลายคนจะสับสนว่ามันคือชิหรือจิ ชิหรือจิอ่ะมันต่างกันยังไง อันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีคลิปต่อจากนี้นะคะ ที่อธิบายให้ฟังว่าชิจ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 ิเนี่ยมันต่างกันยังไง มีวิธีฝึกยังไงนะคะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวดูกันก่อนว่าชิกับจิ ชิ กับจิ ชิก็คือ S H I ก็ปล่อยไปเลยนะชินะคะ ทีนี้พอเป็น C H I นะคะ เอาเอา เอาความหงุดหงิดใส่ขึ้นมานิดนึงนะคะ เป็นจิ นะคะ ก็จะมีไม่ปล่อยลมเท่ากับชินะชิก็ปล่อยไปเลย แต่จิเนี่ยมีกักไว้หน่อย ชิจิอ่าชิจินะคะ ประมาณนี้อ่ะ ทีนี้ ตะจิซึ ตัวต่อไปซึตัวนี้จะเป็น T S U ใช่ไหม T S U ซึ ซึ เหมือนเราจะพูดซึแต่ว่าให้ผสมตัว T เข้าไปด้วย เอาลิ้นมาแตะไว้หลังฟันนะคะ แล้วก็ออกเสียงซึ มันจะเหมือนออกไม่ได้ แต่มันจะออกได้ซึซึซึนะคะ จะออกได้เองเนาะ แล้วก็เท เท เท แล้วก็โต โต โต ทีนี้จากเสียงใสเป็นเสียงขุ่นทำยังไงนะคะ จากตัว T เป็นตัว D เห็นไหม T มันก็ใสๆ พอมันเป็นเสียงขุ่นปุ๊บก็เลยจะดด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 ดนะ ตัว D เนี่ยจะเป็นเสียงขุ่นนะคะ อ่ะ ตัวแรก ดะ ดะ นะ เอาลิ้นติดเพดานบนไว้ ดะ ตัวที่สองจิจิตัวนี้ก็จะออกเสียงเหมือนกับตัวจิตัวนี้เลยนะคะเออเหมือนเลยคล้ายๆแต่ว่าถ้าถ้าอยู่ในคำศัพท์เนี่ยเราจะพอเดาออกนะคะว่าเออมันคือจิหรือจิจับเป็นคำศัพท์ดีกว่านะคะจะได้ไม่ต้องซีเรียสกับการฟังว่าคือจิหรือจิกันแน่นะคะ <laughs> ต่อไปจิตัวนี้ จากเดิมที่มันเป็น ที เอส ยู ใช่ไหมเออทีนี้มันเป็น แซด ยู ละแต่เราจะขอเติมตัว T เข้าไปอีกตัวหนึ่งคือเพื่อจะได้ระลึกให้ได้ว่ามันมีตัว T อยู่ด้วยนะเออมันก็คือ z z นะจาก z ธรรมดา z ธรรมดาเป็น z z ทำให้มันเป็นตัว Z ให้ได้ค่ะมันก็จะกลายเป็น z นะคะเคยเห็นตัวนี้ไหมเคยเห็นคำนี้ไหมที่แบบว่าเนี่ยนัตตี้ใช้ตอนจบคลิปนะคะ z <laughs> อ่านว่าไงอ่านว่าไงซึซึคุ ซึซึคุ ซึซึคุซึซึคุ เหนื่อยเหมือนกันนะรู้สึกว่าคลิปนี้ใช้เสียงเยอะมากใช้ลมเยอะมาก <laughs> เหนื่อยกว่าร้องเพลงอีกนะอืมซึซึคุนั่นเองอ่ะต่อไปมาดูต่อไปเลยดีกว่านะคะอันนี้ให้ลองไปฝึกกันดูนะคะ ต่อไปคือเด จากตัวเทเป็นเดจากเทเป็นเด ต่อไปจากโทเป็นโด จากโทเป็นโด โดโซนะ โด โซ เห็นไหมมีเต้นๆทั้งโดและโซเลยนะคะโดตัวนี้ก็จะเป็นเสียงยาวโดอึไม่ใช่โดอึโซนะเป็นโดโซ โดโซ นะคะอันนี้ก็คือ เสียงขุ่นของวรรคนี้นั่นเองมาดูคำศัพท์กันค่ะ ดาอิกะ คุ เห็นไหมตัวนี้ก็เป็นตัวขุ่นเนาะไดกะคุไดกะคุไดกะคุ ต่อไป ฮานาจิ อ่าจิตัวนี้จะเป็นตัวจินะคะตัวจิเพราะว่ามันคือแปลว่าเลือดไงแล้วพอมันเอามาผสมคำเนี่ยฮานะคือจมูกใช่ปะจิก็คือเลือดนะคะก็พอมันผสมก็เลยต้องแบบมีเต้นๆนิดนึงจะได้รู้ว่ามันมาผสมกันนะคะฮานาจิเลือดกำเดาอ่าเลือดจมูกก็คือเลือดกำเดาเนาะต่อไป ฮิโต ซึไค อ่าฮิโตซึไคนะคะซึซึตัวนี้ก็คือซึตัวนั่นแหละ <laughs> ตัวนั้นแหละฮิโตซึไคซึไคตัวนี้คือแปลว่าการใช้ใช่ไหมสกายมาสคานะคะพอมารวมกับฮิโตะนะคะก็เลยจะต้องเป็นเต้นๆเพื่อให้รู้มันมาผสมกันนะฮิโตซึไคคือการใช้คน ต่อไปเดนคิ เดนคิเดนคินะคะเดนคิคือไฟฟ้าแต่พอเทงคิอ่าเทงคิคืออากาศเห็นไหมอุ้ยใกล้เคียงกันมากเด้งขิคือไฟฟ้าเท่งขิคืออากาศนะคะต่อไป มาโด มาโดคือหน้าต่างมาโดหน้าต่างนะคะที่เปิดปิดแบบนี้เนาะสนุกเนาะพอได้เสียงอ่านแล้วก็ได้คำศัพท์ด้วยนะคะอันนี้ก็จะทำให้เราจำได้เร็วขึ้นได้มากขึ้นนะวรรคต่อไปที่จะเป็นเสียงขุ่นก็คือวรรคฮะฮิฮุเฮโฮฮะฮิฮุเฮโฮนะคะตัวนี้จาก H จากตัว H จะเปลี่ยนเป็นตัว B อ่าจากตัว H จะเปลี่ยนเป็นตัว B เปลี่ยนยังไงฮะฮิฟุเฮโฮฮะฮิฟุเฮโฮนะคะอันนี้สอนไปแล้วตอนออกเสียงฮิรางานะนะคะพอเป็นตัว B ก็จะเป็นบะบะบะกะเออบะบิบุเบโบบะบิบุเบโบบะบิบุเบโบอันนี้ไม่ยากนะคะไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะคะฮาฮิฟูเฮโฮเป็นบาบิบุเบโบนะดูคำศัพท์กันเลยดีกว่านะคะบาระบาระกุหลาบนะบาระนะคะถ้าฮาระฮาระนี่คือท้องนะฮาระเฮตะอย่างเงี้ยคือแบบหิวท้องกิ่วอะไรอย่างเงี้ยนะฮาระนะคะกับบาระเห็นไหมบาระกุหลาบฮาระท้องนะคะท้องไส้ของเราต่อไปบิงบิงนะคะอันนี้เป็นว่าขวดนะอาจจะใช้คาตากานะก็ได้นะคะบิงบุตะบุตะหมูนะบุตะนะคะอันนี้คือฟุใช่ไหมเราเติมเต้นๆเข้าไปนะคะเป็นบุนะคะจากฟุเป็นบุนาเบะนาเบะนะคะนาเบะคือหม้อใช่ไหมเออนานาเบะชอบกินนาเบะมากเลยชอบกินหม้อมากๆเลยอย่างเงี้ยหรอคือนาเบะก็เป็นชื่อเมนูอาหารอย่างหนึ่งของญี่ปุ่นเนาะก็คือแบบเป็นหม้อไฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะอุ้ยชอบกินนาเบะมากเลยถ้าแปลตรงๆคือชอบกินหม้อมากๆเลย ก็เข้าใจได้ว่ามันคือเมนูนาเบะนะคะนาเบะก็คืออ่าเป็นหม้อไฟอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมต่อไปค่ะโอบงโอโบอืมโอบงโอบงเทศกาลโอบงอะไรแบบนี้นะคะโอเคอีกแถวหนึ่งยังคงเป็นแถวฮาฮิฟูเฮโฮเหมือนเดิมเป็นแถวฮะเหมือนเดิมแต่ว่าทีเนี้ยไม่เปลี่ยนเป็น B boy เปลี่ยนเป็น P นะเปลี่ยนเป็นตัว P นะคะจากตัว H เป็นตัว P นะคะแล้วก็สำคัญที่ไม่ได้เป็นเต้นๆละนะคะปกติตอนแรกก็คือเราจะเติมเต้นๆเข้าไปแบบนี้ใช่ไหมแต่ทีนี้มันจะเปลี่ยนเป็นกลมๆค่ะเป็นมารุมารุคือกลมๆเนาะมารุกลมๆนะคะก็จะเป็นกลมๆแบบนี้เห็นไหมคะกลมๆกลมๆแบบนี้นะคะก็คือจะเป็นเสียง P เนาะถ้าเป็นเต้นๆขีดๆจะเป็นตัว B แต่ว่าถ้าเกิดเป็นกลมๆจะเป็นตัว P นะลองดูว่าจะเป็นยังไงนะคะตัวแรกนะจากฮาฮิฟูเฮโฮไม่ต้องทวนแล้วเนาะฮาฮิฟูเฮโฮนะคะนิดนึงละกันตรงตัวฟุตัวนี้ไม่ใช่ฮุไม่ใช่ฟุแต่เอาสองอย่างมารวมกันฟุฟุจะฟูก็ไม่ฟุจะฮุก็ไม่ฮุอ่ะก็เลยเป็นฟุฟุฟุนะคะคือมีลมผ่านฟันนิดนึงแต่ก็ไม่ต้องไปกักมันไว้ฟุฮะฮิฟูเฮโฮ ฮะฮิฟุเฮโฮนะคะเปลี่ยนมาเป็นตัว P เปลี่ยนยังไงนะคะลองดูนะจากฮะเป็นพะ พะ เอาละมีปัญหาอีกแล้วว่าปอปาหรือพอพานปอปาหรือพอพานเอาเอามันมาบวกกันจ้า พะพะพะ ไม่ใช่พะไม่ใช่ปะแต่เป็น พะ พะ พิพิ พิ พึ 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 อ่าอันนี้ปุหรือปึ อ่ะปุหรือปึไม่ไม่เอาผสมกันเป็นปึ ปึ เป เป โปโป ปาพีพุเปโปปาพีพุเปโปนะปาพีพุเปโปมีลมออกมาหน่อยหนึ่งแล้วกันนะคะ ปาพีพุเปโปมาดูคำศัพท์กัน ชิม ไป ชิมไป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 นะคะ เอ็มปิซึ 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 เทมปุ เทมปุระเทมปุระเทมปุระ ปุระเห็นไหม เปราเประ เปราเประ เปราเประเปราเประพูดคล่องนะเรานะเปราเประ ซัมโป ซัมโปนะซัมโปเดินเล่นนะซัมโปเดินเล่นเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเสียงพิเศษนะคะจากเสียงใสเป็นเสียงขุ่นลองทวนดูซิมีอะไรบ้างมีวรรคคะเป็นกะ ซะเป็นซะ ทะเป็นดะ ฮะเป็นบะและปะ นะคะและนี่ก็เป็นเสียงใสและเสียงขุ่นค่ะทั้งหมดห้าแถวด้วยกันนะคะเหมือนยันสักยันห้าแถวไหมอืมไม่ใช่แต่ก็สามารถที่จะฝึกนะคะในการที่ทำเสียงใสให้เป็นเสียงขุ่นได้นะคะยังไงก็ลองเปิดฟังซีดีแล้วก็พูดตามดูแล้วก็พยายามที่จะสังเกตนะคะว่าคำศัพท์ตัวนี้เนี่ยใช้เสียงใสหรือเสียงขุ่นนะคะทักษะนี้เนี่ยก็จะได้จากการเขียนและอ่านนะคะและฟังและพูดไปพร้อมๆกันนะเราก็จะจำคำศัพท์ได้นะคะว่าอันเนี้ยมันใช่เสียงขุ่นหรือเสียงใสนะคะยังไงก็พยายามที่จะออกเสียงบ่อยๆเพื่อให้มันคุ้นเคยแล้วก็จะได้พูดภาษาญี่ปุ่นอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ